การดำเนินงานในศูนย์ศสมช ข้อมูลทั่วไป บ้านโชครังสรรค์ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2538 มีพื้นที่ 900 ไร่ ตั้งอยู่หมู่ 13 ตำบลคันไร่ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ห่างจากรพ.สต.คันไร่ 10 กิโลเมตร ห่างจากตัวอำเภอสิรินธร 4.5 กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดอุบลราชธานี 79 กิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 1,084 คน แยกเป็นชาย 521 คน หญิง 563 คน มีครัวเรือนจำนวน 215 หลังคาเรือน มีวัด 1 แห่ง มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 1 แห่ง มีสถานพยาบาล 3 แห่ง มีหอกระจายข่าว 1 แห่ง ร้านค้า 8 แห่ง ตลาดนัดสีเขียว 1 แห่ง กองทุนหมู่บ้าน 9 กองทุน วิสาหกิจชุมชน 1 แห่ง อสม.1 คนรับผิดชอบ 12 หลังคาเรือน มี CG 1 คนคือตัวดิฉันเองค่ะ ศูนย์ศสมช.บ้านโชครังสรรค์จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2546 และดำเนินการอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งได้มีการพัฒนารูปแบบบริการมาเป็นสถานีสุขภาพ หรือ Health station เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2567 การให้บริการจะเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.มีการจัดตารางเวรอสม.และมี CG ของตำบลคันไร่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาให้บริการเป็นประจำ มีป้ายแสดงข้อมูลต่างๆอย่างชัดเจน เช่น ป้ายบอกวันเวลา เปิดให้บริการ มีรายชื่ออสม.ผู้มาปฏิบัติหน้าที่ประจำวัน ประชาชนในชุมชนรู้จักหมอประจำครอบครัว 3 หมอ กลุ่มเป้าหมายที่สำคัญ หญิงตั้งครรภ์ 5 ราย เด็กประถมวัย 0-5 ปี 65 ราย เด็กวัยเรียน 6-14 ปี 57 ราย กลุ่มวัยรุ่น 15-24 ปี 90 ราย กลุ่มวัยทำงาน 25-59 ปี 360 ราย ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป 144 ราย หญิงหลังคลอด 2 ราย ผู้ป่วยจิตเวช 4 ราย กลุ่มเปราะบาง ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ผู้พิการ 23 ราย ผลการตรวจสุขภาพประชาชน 35 ปีถึง 59 ปี มีประชาชนมารับบริการคัดกรองโรคเบาหวาน และโรคความดันโลหิตสูงมากกว่า90% และได้ดำเนินการติดตามกลุ่มสงสัยป่วยร้อยละ 100 สรุปปัญหาสุขภาพผู้มารับบริการในศูนย์ศสมช.เฉลี่ยต่อเดือน 5 อันดับแรกได้แก่ โรคระบบกล้ามเนื้อจำนวน 15 ราย โรคผิวหนังจำนวน 11 ราย โรคระบบทางเดินหายใจส่วนต้นจำนวน 6 ราย ผู้ป่วยที่ต้องส่งต่อจำนวน 5 ราย เรามีการผลิตสื่อให้ความรู้ สามารถพกพาได้ง่ายต่อการใช้งานทุกบริบทพื้นที่ Fan for Health เป็นสื่อความรู้ด้านสุขภาพ สามารถใช้งานได้จริงและเป็นที่สนใจของประชาชน นอกจากนี้ยังมีสมุดชมพูคู่ใจแม่ เป็นสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็ก ทำให้เป็นขนาดเท่ากระดาษ A4 เพื่อสอนสุขศึกษาให้กับหญิงตั้งครรภ์ ประเมินพัฒนาการ และโภชนาการเด็ก 0-5 ปี และมีการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ทางด้านสุขภาพ ทางหอกระจายข่าว ทุกวันอังคารและวันพฤหัส เกี่ยวกับโรคตามฤดูกาล และข่าวสารต่างๆ ทางด้านสุขภาพ ทันต่อเหตุการณ์ในยุคปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร โดยใช้สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ เช่น TikTok Facebook ใช้เป็นสื่อกลาง เพื่อดูแลให้ประชาชนได้รับสิทธิ์ให้ครอบคลุม และเข้าถึงสิทธิ์หลักประกันสุขภาพอีกด้วย มีสถานที่ตั้งเป็นสัดส่วน อากาศถ่ายเท และอยู่ศูนย์กลางของชุมชน อำนวยความสะดวกสบายต่อผู้มารับบริการ สามารถใช้พื้นที่ในการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น การจัดประชุมประชาคมหมู่บ้าน การจัดทำแผนชุมชน การจัดอบรมโครงการต่างๆ เป็นต้น มียาเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับให้บริการ เช่น ยาเม็ดคุมกำเนิด การแจกถุงยางอนามัย วิตามินเสริมธาตุเหล็ก เป็นต้น ผลงานความสำเร็จและสิ่งที่ภาคภูมิใจ ได้รับการรับรองสถานีสุขภาพชุมชน Health station ต้นแบบระดับอำเภอ ปี พ.ศ. 2567 สามารถนำรูปแบบของการพัฒนานี้ไปขยายผลในพื้นที่อื่น นำรูปแบบบริการโชครังสรรค์ Health station Model ไปใช้พัฒนาในพื้นที่ชุมชนอื่นในตำบลคันไร่ทั้ง 16 หมู่บ้าน ความยั่งยืนในการพัฒนา จุดแข็งของชุมชนโชครังสรรค์ คือมีการระดมทุนจากกองทุนหมู่บ้านทุกกองทุน10%ของรายได้ ทั้ง 9 กองทุน นำมาบริหารจัดการกองทุนยาและอื่นๆ ภายใน Health station